ครับสวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมคลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดทุกท่านนะครับอ่าบอสโนตฟาดเดือดอีหลีครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เราออกมาโพสต์นะครับว่ามีปัญหากับหมอกรวินครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยเพิ่นเนี่ยก็บ่ได้ผิดใจหยังกันหลายครับพี่น้อง เพิ่นอาจจะแยกกันอยู่แต่ว่าเรื่องธุรกิจเรื่องลูกเนี่ยก็ยังคุยกันเหมือนเดิมนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่ามีบางคนบางกลุ่มบางเพจใส่ร้ายป้ายสีครับพี่น้องนะครับอ่าบอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยเป็นมือที่สามนะครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดอ่าบอสโนตไม่ทนนะครับออกมาโพสต์ฟาดเดือดแบบซี่ครับบอกว่าเพจที่ปั่นเดี๋ยวเจอกู อดมาแต่เมื่อวานนี่แล้ว ขาแห้งซื่อๆดอก มื้อนี้ละพร้อมแล้วเจอกันที่ไลฟ์สดครับ อยากถามก็ถามมาทุกเรื่องนะครับ ล่าสุดเราก็ไลฟ์สดบอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยเป็นน้องรักทั้งสองคนเลยพี่น้องนะครับอ่าหมอกรวินนะครับก็เห็นน้องบิ๊กเนี่ยเป็นน้องรักครับพี่น้องนะครับบอสโนตก็เห็นว่าบิ๊กเนี่ยเป็นน้องรักนะครับ ไม่เกี่ยวแล้วก็ไม่ได้เป็นมือที่สามแต่อย่างใดนะพี่น้องนะครับ แล้วก็ฟาดเด็กว่าผู้ใดปั่นหรือว่าผู้ใดโพสต์ในส่วนที่ไม่เป็นจริงนะครับ อาจสิฟ้องกลับครับพี่น้องปาดพี่น้องนะครับ ล่าสุดแม่นิกกี้ก็โพสต์เพิ่มอีกแบบซี่นะครับ บอกว่าบางเพจก็ไปเต้าข่าวบิดเบือน ว่าบิ๊กลูกชายฉันเป็นมือที่สามพ่อเยโนตกับหมอ อ่านนะ บิ๊กเป็นน้องรักของหมอและพ่อโน้ตค่ะหยุดบิดเบือนสร้างความเสียหายให้ทั้งสามคน ส่วนฉันเป็นมามีเอ็นดูและรักบิ๊กเหมือนลูกค่ะปาดนะครับเพจนิกกี้ขยี้ข่าวก็ฟาดเดือดแบบซี่นะครับ ฝากไปถึงพวกที่บิดเบือนใส่ร้ายป้ายสี ยุแยงให้ผิดใจกันเนี่ยก็มีครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องบอสโนตเนี่ยบอกว่ามึงนะครับ ถ้าทำแบบนี้ฟ้องกลับเลยประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับบอสโนตก็ออกมาฟาดแบบซี่นะครับ เอฟ ซี เห็นแล้วเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ บอกว่าท่านนี้ก็บอกว่าฟ้องนะครับ ข่าวแบบนี้ให้หนักเลยนะครับ ให้คนอื่นเขาเสียหาย ส่วนท่านหนึ่งก็บอกว่าฟ้องมันค่ะ ให้ข่าวแบบนี้เราเสียหายเต็มๆปาดพี่น้อง เอฟ ซี กันรับอ่าลูกนะครับ ตามไปครับพี่น้องนะบอกว่าฟ้องโลดนะครับ พวกใดที่อ่ายุแยงปั่นเรื่องปั่นข่าวแบบนี้ไม่ดีเลยฟ้องกลับให้หมดนะครับ คนหนึ่งก็บอกว่าจัดการเลยครับบอส อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าจัดเลย อีกคนหนึ่งก็บอกว่า มีเพจหนึ่งลงคนเข้ามาด่าฉ่ำเลยป๊าดพี่น้องนะครับ มีบางเพจครับพี่น้องนะครับอ่าไปลงข่าวว่าบอสบิ๊กเนี่ยเป็นมือที่สามทำให้บอสโนตกับ อ่าคุณหมอเนี่ย ผิดใจกันประมาณนี้กับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็จะเห็นแล้วนะครับ ในต่อๆก็มีกับพี่น้องนะครับบอสโนตออกมาแล้วนะครับข่อยสิฟ้องให้เบิดประมาณนี้กับพี่น้องนะครับ ลองเบิ่งกับพี่น้องนะครับว่าจะเป็นจริงหรือไม่นะครับ ผู้ใดที่เป็นคนโชคดีนะครับ เพจใดช่องใด เอฟ ซี คนใดก็ผู้ใดใส่ลายป้ายสีเต้าข่าวแบบซี่ก็ระวังเด้อพี่น้องนะครับ แต่ว่า เอฟ ซี ทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านทางฝั่งบอสโนตเนี่ยถึกใจหลายกับพี่น้องนะครับ บอกว่าให้ฟ้องโลดพวกนี้มักปั่นข่าวมักยุแยงให้คนแตกคอกันประมาณนี้ครับพี่น้อง บางคนก็บอกว่าพวกนั้นมันอิจฉาอ่าย่านเขาได้ดี ก็เลยยุให้แตกคอกันครับคันค่าประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับเอานั่นแหละครับหนุ่มอ๋องเลยข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ